สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ดิฉันทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะเป็นการอำลาอาลัย รถไถคันเดิมค่ะ คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นรถไถคันนี้นะคะ โบกมืออำลา คู่ทุกข์คู่ยากคู่ชีพของสาวิตรีค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปเมื่อสองวันก่อนนะคะที่อนามัยเอารถไถไปบ้านมะนาวแล้วก็ไปเกรดไปไถไปปรับ ตามแคปชั่นของคลิปนั่นแหละค่ะ ทำหลังบ้านทำสวนหลังบ้านให้แม่ หนึ่งวันถัดมาดิฉันไปไล่หาดูวันนี้ไปไล่หาดู ก็ไม่เห็นวี่แววของรถไถแล้วนะคะไม่เห็นว่ามีรถไถจอดอยู่หน้าบ้านคอกแพะหรืออะไรยังไง เอ๊ะหรืออาจจะเอาไปไว้บ้านมะนาวแล้วก็ทิ้งไว้ที่นั่นก็เป็นไปได้เพราะเท่าที่ทราบมานี่น่าจะเป็นการขึ้นรถไถเป็นครั้งสุดท้าย ของอนามัย หลังจากนั้นรถไถก็จะเปลี่ยนมือ รถไถที่ซื้อมาในราคาตอนแรกครอบครัวลงทุนกัน รวมเบ็ดเสร็จไปแปดแสนกว่า ตั้งเนื้อตั้งตัวมาได้มีเงินจากการเอารถไถอันนี้ไปทำงาน วันนี้ สมบัติของครอบครัวอดีตครอบครัว คงจะได้เห็นกันเป็นครั้งสุดท้ายอนามัยคงจะได้ขับรถไถอันคันนี้เป็นครั้งสุดท้าย อีกไม่นานน่าจะมีการผ่องถ่ายกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แปดแสนกว่าเหลือในราคาสองแสนกว่า แล้วที่ขำที่สุดก็คือว่าอนามัยจะเป็นคนขายเพราะได้รถไถไปจะเอารถไถไปขายเงินที่ได้ก็คืออนามัยได้ แต่การจะโอนรถไถ จากชื่อของสาวิตรี ให้เป็นชื่อของคนซื้อ อนามัยบอกว่าสาวิตรีต้องจ่ายค่าโอน ก็แปลกดีนะคะในเมื่อคุณได้ผลประโยชน์จากการขายรถไถคุณก็น่าจะเป็นคนจ่ายค่าโอนค่ะ จะเดี๋ยวในที่สุดมันก็จะเป็นเหมือนกับที่ที่ต้องไปแบ่งกันอนามัยก็ไม่ยอมถอยในที่สุดก็ได้ที่ไปมากกว่าสาวิตรีเพราะส่วนของอนามัย ที่มันลึกกว่าถ้าที่ลึกกว่าก็ควรจะได้หน้าตัดเนี่ยแคบกว่าเพื่อที่จะให้สองพื้นที่มันเท่ากันแต่อนามัยไม่ยอมถอยแม้แต่เซนเดียวค่ะจะเอาหน้าตัดเท่าๆกันแต่ความลึกของที่ไม่เท่ากันสาวิตรีก็ต้องยอมอีกตามเคย จะขายหรือไม่ขายเป็นสิทธิ์ของอนามัยถ้าเอารถไถมาจอดไว้เปล่าๆไม่เอาไปรับจ้างไม่เอาไปทำมาหากิน ก็ขายไปแล้วเป็นทุน ปัญหาข้างหน้ามันจะอยู่ที่ว่าขายแล้วไอ้เงินเนี้ยจะเอาไปทำอะไร จะเอาไปทำอะไรให้มันงอกเงยขึ้นมาหรือเปล่า หรือขายแล้วก็ใช้กินไปวันนั้นหนึ่งหรือยังไง ขายแล้วจะเอาไปทำอะไร แต่ดูเหมือนอนามัยที่ไม่ได้ทำงานทำการอะไรเนี่ยมีหนี้ที่ต้องแบ่งรับกันกับสาวิตรีคนละครึ่งสามแสนกว่า เงินขายรถไถอนามัยอาจจะต้องใช้เพื่อที่เอามา ใช้หนี้ธนาคารที่แบ่งกันไปคนละครึ่งก็เป็นได้นะคะ ทีนี้เราเห็นลำดับต่อไปตอนไป อยู่แยกทางกันใหม่ๆอนามัยทำโปรเจกต์รีโนเวทบ้านทุกวันจะทำรั้วตรงนี้จะปลูกต้นไม้จะทำครัวตรงนั้นคอกแพะก็รื้อ เชื่อขนมกินได้เลยนะคะว่าถ้าขายรถไถได้เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไป ก็คือจะขายที่ตรงนั้นที่ที่เป็นสมบัติเก่าของตระกูลหลาโพ อนามัยก็น่าจะขายเพราะได้มีโปรเจกต์ว่าจะไปสร้างบ้านใหม่ อยู่ในสวนยางแล้วก็คุยกับสาวๆที่คุยกันอยู่เรียบร้อยแล้วว่าจะไปสร้างบ้านใหม่ในสวนยาง ถ้าไปสร้างบ้านใหม่ที่เก่าตรงนี้ก็น่าจะขายเพื่อจะได้มีทุนไปสร้างบ้านใหม่ <coughs> ตกลงสิ่งที่อนามัยจะเอาคงไว้ ก็จะมีอยู่แค่ สวนยางเพราะเท่าที่ทราบ ที่ที่แบ่งกันคนละครึ่งกับสาวิตรีก็ขายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ บางครั้ง เรา มาได้เห็นว่าใครเป็นอะไรยังไง ต่อเมื่อปัญหามันเกิดขึ้น จริงๆแล้ว ในครอบครัวนี้คนที่ขยันขันแข็งวางอนาคต ไม่ใช่อนามัยแต่กลายเป็นสาวิตรี วันนี้อนามัยอยู่คนเดียวอนามัย ไม่วางอนาคตเลยอยู่ไปวันๆหนึ่งจริงๆ เป็นสิทธิ์ค่ะใช่ แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือว่าอนามัยคิดบ้างไหมว่าตัวเองมีลูกและมีภาระ ที่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร ถ้าไม่ทำมาหากิน จะเอาเงินไหนไปจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร เราก็เห็นอยู่ว่าอนามัยลอยชายไปวันวันหนึ่งมีความสุขก็ทำค่ะอย่างที่ดิฉันบอกมีความสุขก็ทำ ดังนั้นเนี่ย ก็แล้วแต่นะคะถ้าขายรถไถใช้เงินหมดแล้ว อันนี้ดิฉันออกมาพูดเนี่ยจริงๆจะว่าเสือก็ใช่แต่อยากจะให้แหม่มมาริกาเตรียมจ้องไว้ให้ดีๆค่ะเดี๋ยวเขาจะได้เงินก้อนจากการขายรถไถ จะทวงอะไรยังไงก็รีบทวงจะส่งคนมาทวงยังไงก็ รีบจัดการซะ เพราะไม่งั้นจะต้องไปรอโอกาสที่เขาขายที่ดิน แต่ที่สอง ที่ชิ้นที่ติดถนนดำที่ว่าแบ่งกันน่ะ เท่าที่ทราบมีคนซื้อไปแล้วค่ะมีคนซื้อไปแล้ว อนามัยก็ได้เงินตรงนั้นเรียบร้อยไปแล้ว ยังเหลือที่ดินเก่าของหลาโพ ที่ถัดจากรถไถน่าจะเป็นจุดขายของอนามัยอีกจุดหนึ่ง ใครที่เป็นเจ้าหนี้ก็เตรียมจิกไว้ให้ดีๆก็แล้วกันค่ะดิฉันแค่นำข่าวมาบอกต่อ ดิฉันขอเลยไปทางเอ่อ voice ที่มีการเอามาเปิดกัน ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไป คุยกับยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งมีการขอร้องว่าถ้าช่องเนี้ย มา มาเม้นมาอะไรอย่าอ่านชื่ออย่าออกชื่อ ดิฉันไม่ทราบแน่นอนหรอกค่ะว่าเป็นใครแต่ ตั้งแต่ได้ยินเสียงก็รู้สึกว่า พอจะรู้พอจะเดาได้โดยเฉพาะ สิ่งที่ ช่องพูดออกมาว่าคือ คนนี้มีความกลัว ว่าทางทีมของจันศรีจะไป support อนามัย ก็เลยต้องสกัดดาวรุ่งเอาไว้ แต่สิ่งหนึ่งที่ voice อันเนี้ยมันหลุดออกมาถึงจันศรีและจันศรีก็ได้เอาออกมาโชว์เนี่ยนะคะมันบ่งบอกได้อย่างหนึ่งค่ะว่า คนที่ผู้ชายคนนี้พูดด้วยไว้ใจไม่ได้ ดิฉันคิดว่าคนที่ส่งให้จันศรีไม่น่าจะเป็นเสียงคุณผู้ชายไม่น่าจะเป็นคุณผู้ชายที่เราได้ยินเสียงเป็นคนส่ง แต่น่าจะเป็นช่อง อันนั้นแหละ ที่ถูกสนทนาด้วยเป็นคนส่ง คุณผู้ชายคนนั้นคงจะรู้แล้วแหละว่าไอ้ช่องนั้นไว้ใจไม่ได้แล้ว คุยอะไรพูดอะไรก็ไป เอาไปส่งให้อีกคนหนึ่งอันนี้จะเป็นฟังก์ชัน voice หรือจะเป็นการโทรและอัดเสียงอันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ แต่มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงว่าทำไมต้องโทรหรือทำไมต้องใช้ voice เป็นเพราะคนปลายทางอ่านหนังสือไม่ออกหรือเปล่า เลยพิมพ์ไม่ได้ พวกเราโดยมากในการติดต่อกันในการโทรหากันจะใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เพราะมันไม่ต้องไปเสียเงินอะไรเพิ่มเติม จะโทร ไลน์ กัน แล้วใน ไลน์ ก็มีฟังก์ชัน voice ได้ด้วย เพียงแต่ดิฉันตั้งข้อสังเกตว่าที่ต้องใช้ voice หรือที่ต้องโทร ไม่มีการพิมพ์บอก เป็นเพราะ คนปลายทาง อ่านหนังสือไม่ออกหรือเปล่า หรือ มีการโทรบอกคนที่ อ่านหนังสือ ให้ กับช่องอนามัยซึ่งก็คือ พวกแอดมินทั้งหลาย ไม่ให้ออกชื่อ ถ้ามีทีมของจันสีเข้าไปไม่ให้ออกชื่อพวกนี้ อันนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตเองนะคะว่า เสียงผู้ชายที่พูดไปเนี่ย ไม่ได้เป็นทีมของใครไม่ได้จะคิดจะล้มช่องอะไรหรอกค่ะแต่เป็นความไม่ชอบส่วนตัวที่ไม่อยากให้จันสีและทีม เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอนามัยอันนี้เป็นตัวจันสีเป็นคนตั้งข้อสังเกตเองนะคะ ดังนั้นนั่นก็คือเป็นความไม่ชอบส่วนตัวในส่วนตัวของคุณผู้ชายที่เราได้ยินเสียงเนี่ย น่าจะไม่ชอบสไตล์ ของ ช่องและทีมจันสีอยู่แล้ว เลยไม่อยากให้ ช่องที่เขาสามารถจะขอได้ออกชื่อ ให้เหมือนกับเป็นการให้เกียรติเป็นการให้แสงช่องจันสี น่าจะเป็นความไม่ชอบส่วนตัวค่ะแต่จันสีเอามาบอกว่านี่คือการพยายามจะล้มช่องโดยมีเงิน จ่าย support ให้ ตรงนี้เท็จจริงประการใดการจ่ายเงินนั้น ห้าพัน <coughs> ดูเหมือนจะแสนบอกว่าป้าพูดผิดถ้าดิฉันพูดเป็นห้าแสนอันนั้นขอโทษค่ะผิดจริงๆแล้วไม่ได้ตรวจทาน เงินที่จ่ายที่ตัวเลขที่เราเห็นคือ ห้าพัน แต่รวมเบ็ดเสร็จแล้วเขามีงบอยู่ สองแสน ตามที่จันสีพูดนะคะ ตรงจุดนี้นี่แหละค่ะ ดิฉันมองว่าการออกมาเปิดเผยครั้งนี้มันทำให้เห็นว่ามีช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ไม่ซื่อสัตย์ รับเงินเขาแล้ว แล้วก็เอาเสียงเขา ไปแจกจ่ายให้คนอื่นเอาไปให้แฉกัน ยังจะมีช่องอื่นจะทำอีกไหมดิฉันไม่รู้นะคะแต่ที่แน่ๆจะไม่มีใคร มีเสียง ดิฉันหรือสาวิตรีหรืออะไรไปจ้างวานใครให้ล้มช่องใครจะไม่มีอันนี้อย่างแน่นอนค่ะ